เวลาเกลียวปล่อยขาดคาผนัง เราออกไม่ได้ทำไงจะเอาออก คลิปนี้มีคำตอบไปดูเลยครับ ง่ายนิดเดียวมากๆเลยนะครับ ไปไปดูกันครับ เกลียวปล่อยขาดคาผนัง ทุกคนไม่เคยเอาออก เพราะว่าเอาออกไม่ได้ออกยาก คลิปนี้ไป มีคำตอบครับไป นี่ เราก็จะเคาะ นี่เห็นไหม เคาะให้มันงอสัก ปกติมันจะตรงออกมาเลย เราไม่สามารถเอาครีมจับหรืออะไรจับได้ ถ้ามันงอออกมาอย่างนี้ งอสักสี่สิบห้าองศาเราเคาะเมื่อกี้นะ เราก็จะใช้ครีมจับ อืม อืม ง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราเคาะเป็นสี่สิบห้าองศาแล้วมันจะมีแนวตัวสำหรับล็อกครีมล็อกไขควงล็อกกุญแจเลื่อนได้ ถ้ามันทรงตรงเราจะล็อกลำบาก ถ้าเป็นสี่สิบห้าองศานี้มันจะถอดง่าย มันจะจับอยู่ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมให้ดู เนี่ย เห็นไหม อันนี้มันจะแนวตรงถ้าจะไม่ได้ มันต้องสี่สิบห้าองศาแบบนี้ อย่าไปเคาะพับเยอะมากเกินไปเดี๋ยวมันจะหักนะท่านผู้ชม นะโอเคนะครับ เคล็ดลับดีๆนำมาฝากครับสำหรับการถอดเกลียวปล่อยที่คาผนัง ง่ายมากมากเลยครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ ไม่ยากถ้า มาดูช่องช่างเล็ก เราแนะนำวิธีทำแบบง่ายๆ สไตล์ช่างเล็ก เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ รอดูคลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆมาฝากครับ ไป ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ออกเรียบร้อยแล้ว เอาห้องใหม่ใส่เข้าไป
มันคือบททดสอบใช่ไหม อ่าจิตใจต้องเข้มแข็ง ครับผม โอเค พอบอกว่าเริ่มพิธีได้นะ เริ่มประเพณีปุ๊บนะ โอ้กระโยกกระโยกเติมเติมเติม มันมากนะครับ คือไม่รู้ตัวว่าเพื่อนจะหลุดออกมาจาก ยิ่ง
นี่เรียบร้อย สำหรับการเปลี่ยนขา วางสายชำระ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เหมือนเชียร์พวกแบบ วงล็อกเฮฟวี่แบบอีโมอะไรพวกนี้นะครับ